ทุกคนครับ ทุกคนเคยมีกีฬาที่ชอบเล่นสมัยแบบมต้นมปลายป่ะครับ ส่วนผมมันมีนะครับ ตอนอยู่มปลาย ผมเป็นคนแบบที่ชอบเล่นกีฬามากครับ ทั้งเล่นบอลบอลเล่แล้วก็แบบบินตันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่แล้วก็มีกีฬาที่ผมชอบที่สุดก็คือบาสเว้ยทุกคน แล้วพอขึ้นวิทยาลัยเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้เล่นเลย ส่วนใหญ่อยู่แต่บ้านเว้ย ผมก็เลยหาเกมบาสจนไปเจอกับเกมนี้ฮะ Dunkcitydynasty เกมแนวมือถือ streetball แบบ สาม วี สาม ที่ได้รับลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการจาก เอ็น บี เอ และ เอ็น บี พี เอ นะครับ แถมภายในเกมเนี่ยมีดาราดังอย่างสตีเฟนเคอร์รีเจนิสพอลและลูก้านะฮะรวมไปถึงทีม เอ็น บี เอ ที่มีชื่อเสียงอีกมากมายครับ ทุกคนดูนี่ครับ เฮ้ย มามาตาเราเพื่อนเพื่อนส่งมาได step back speedable ulti สวยๆ shoot สามแต้มสวยๆ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่า Dunkcitydynasty ซีซั่นสอง New Battle Pass นี้มีตำนานอย่างเจสันคิดและดริกโนวิสกี้นะฮะ บุก Dunkcitydynasty แล้วแถมมีอัปเดตและกิจกรรมอีกเพียบฮะ แล้วเรามาดูเจสันคิดของเราฮะ Phantom Steal เฮ้ย แล้วแบบแย่งอย่างนี้เลยเหรอ่ะ คือแบบ ulti แย่งอย่างนี้เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยขนาดเจสันคิดเราแบบโอ้โหยังแย่งบอลอย่างนี้แล้วแบบว่าเราเนี่ยแล้วเรามาดูที่โนวิสกี้ของเราบ้างฮะ ชูตแบบมันยำกด ulti ปุ้งเนี่ยโอ้โหแล้วชูตโคตรสูง อย่างนี้ใครจะขัดได้ไหมเนี่ยถ้าใครจะขัดนี่คือแบบต้องกระโดดบล็อกสูงหน่อยอะทุกคน ถ้าทุกคนอยากลองสัมผัสประสบการณ์ Dunkcitydynasty ซีซั่นสอง New Battle Pass นี้ ไปพร้อมกับดาราดังและ สอง ตำนาน ดาวน์โหลด Dunkcitydynasty และติดตามบน Discord และโซเชียลมีเดียเลย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับ